ยาฮูสวัสดีค่ะ คุณคะ
星と深淵を目指せ。
อันนี้มาเป็นเราไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรียกว่า quest อะไร เอาเป็นว่าตอนนี้มาคุยกับแลกเปลี่ยนข่าวกรองก่อนเนาะที่คุณแคทเธอรีน ตอนนี้จะเป็นเรามาเล่นในตอน หกจุดสอง แต่ quest จริงๆมาตั้งแต่ หกจุดหนึ่ง แล้วนะคะสำหรับ quest นี้เป็นแลกเปลี่ยนข่าวกรองสำหรับคุณเนเฟอร์ เดี๋ยวเราจะกดเริ่ม quest ไปเลยเนาะ ในตรงส่วนนี้คือคุณต้องไปหาข่าวกรอง เดี๋ยวเราสอนก็ได้ เริ่ม quest มาชายผู้เคยโกหก เอ้ามีรางวัลไม่เยอะ ข่าวกรองที่เนเฟอร์เจ้าของเคหาสน์แห่งความลับต้องการระดับความสำคัญในการดำเนินการอยู่ในขั้นสูงสุดเดี๋ยวเรากดไปยัง quest เลยนะคะ ไป quest ชายผู้ที่เคยโกหก เอาแล้วมันก็ขึ้นมาเลยอะเหรอ ตรงเนี้ยเหรอ <laughs> โอเค
これがお探しの本です。
quest น่าจะสั้นๆนะ นี่คือหนังสือเล่มนั้นที่คุณตามหาคุณเนเฟอร์เชิญดูได้เลยซารินเป็นหัวหน้าสาขาอาของกิลด์นักผจญ
ネフェルさん、どうぞご確認を。
さてどれどれ。
ภัยนะ ไหนดูหน่อยสิไหนดูหน่อย
へえ、
เอ๋ช่างบังเอิญจริงๆ
なんて偶然だろうね。
เรื่องราวในหนังสือเล่มนี้คือเรื่องชายผู้กลายเป็นล่อพอดีเลย
この本に書いてある物語は、ちょうどあの
อะ
ロバになった人だよ。
เอ๊ะคุณ แล้วเราหัวอยู่ตรงนั้นกับไปมันคุณเนเฟอร์มาทำตามคำขอด้วยเหรอ
いや、どう考えてもあいつは依頼を受ける側じゃなくて誰かに任せる側だろ。
ไม่ว่าจะคิดยังไงคุณเนเฟอร์ก็ไม่น่าใช่คนที่จะมาทำตามคำขอนะเธอน่าจะเป็นพวกที่คอยส่งคำขอให้คนอื่นมากกว่า อ้าว งั้นคราวหน้าให้เขาส่งคำของ่ายๆมา
お前な、
โอ้ยเธอนี่นะอย่าไปแย่งงานของยาโฮด้าส
ヤホダの仕事を奪ってやるなよ。でも、
ิ ว่าแต่คุณเนเฟอร์จะส่งคำขอให้อะไรให้กิลด์นักผจญภัยทำนะชักอยากรู้ขึ้นมาแล้วสิ
ネフェルのやつ、冒険者協会にどんな依頼を出したんだろう。ちょっと気になるな。
ตอนนี้ไปรบกวนคุณเนเฟอร์คงไม่ดีไหม
間違いない。
ไม่เลวเลยนี่คือหนังสือที่ฉันตามหาจริงๆนั่นแหละ
これは確かに、私が探してた本だ。
สมแล้วที่เป็นกิลด์นักผจญภัยมีหูตาที่กว้างไกลมากเลยนะ
さすがは冒険者協会。
ขนาดเรื่องราวที่หายสาบสูญไปนานขนาดนี้ยังหาเจอจนได้นะนะ
大したもんだね。こんな昔に失われた物語をよく見つけてくれたよ。
อันนี้คำชมใช่ไหมคุณเนเฟอร์
<laughs>
ฮ่าฮ่า
それも冒険者たちが頑張ったおかげですよ。
ทั้งหมดนี้ต้องยกความดีความชอบให้ความพยายามของนักผจญภัยทุกท่านต่างหากล่ะ
探している間は紆余曲折ありましたが、
ถึงแม้ระหว่างการค้นหาจะมีอุปสรรคมากมายแต่สุดท้ายแล้ว
最終的にスネージナヤのある収集家が
พวกเราก็เจอต้นฉบับคัดลอกของเรื่องราวนี้ที่อยู่ในมือของนักสะสมคนหนึ่งในในสเนสนายา
この本の写しを持っていることを突き止めまして。
อะไร
砂漠の物語が
อะไร สเนสนายาเหรอ
スネージナヤにまで伝わってるとは
เรื่องราวจากทะเลทรายกับแพร่หลายไปได้ไกลถึงสเนสนายาเลยเหรอน่าสนใจจริงๆ
面白い。礼を言うよ。約束通り、
ขอบใจมาก ฉันจะจ่ายค่าตอบแทนสำหรับหนังสือเล่มนี้ตามที่ตกลงกันไว้ก่อนหน้านะ
この本の報酬はきちんと払わせてもらう。それと、この依頼は引き続き
แล้วก็รบกวนคุณซาริน ช่วยคงสถานะประกาศคำขอนี้ไว้และเพิ่มระดับความสำคัญให้สูงขึ้นอีกหน่อยด้วย
公開したままにしてもらえるかい？優先度も高めにしてほしい。
ส่วนค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้อง
必要な費用は
ฉันจะจ่ายให้ทั้งหมดในทีเดียวเลยล่ะ
すべて私が払う。
もちろんです。
ไม่มีปัญหาฮะ
ネフェルさんとの取引は
การได้ทำธุรกิจร่วมกับคุณเนเฟอร์ถือเป็นเกียรติของกิลด์นักผจญภัยของเรา
冒険者協会にとっても光栄なことですから。早速手配してきますので、
ทางนั้นผมจะกลับไปที่กิลด์เพื่อประสานงานเรื่องนี้เดี๋ยวนี้เลยขอตัวก่อนนะฮะ
私はお先に失礼します。
旅人、パイモン、
นักเดินทางไปมอน
話は終わったよ。
ธุระของฉันคุยจบแล้วอ่ะ พวกเธอจะเข้ามาสนองความอยากรู้อยากเห็นของตัวเองก็ได้นะโอ้ยสายตาเฉียบแหลมเลยฮะ
好奇心を満たしたいのなら答えてあげよう。
オイラの
ขนาดที่ไปมอนพูดอะไรก็ยังได้ยินเลยเหรอเนี่ยต้องบอกว่าสมแล้วล่ะที่เป็นคุณเนเฟอร์สรุปว่าคุณกำลังหาคำขออะไรเหรอ
ま、似たようなものだね。
ก็ทำนองนั้นนั่นแหละแต่ถ้าจะให้พูดตรงๆแล้วก็นะ
でも、私と冒険者協会の
นี่น่าจะเป็นความร่วมมือระยะยาวระหว่างฉันกับกิลด์นักผจญภัยมากกว่า
長期協力って言った方が正しい。さあ、碑文の館でお茶でもしよう。
เอาละไปกันเถอะไปดื่มชาคุยกันที่เคหาสน์แห่งความลับดีกว่า
ここは物語を語るのにふさわしくないからね。
ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เหมาะจะฟังเรื่องเล่าหรอกนะ ได้เลยฮะ ผมพร้อมใส่ใจแล้ว จุดนี้ชายผู้เคยโกหก น่าจะหมายถึง เอออ่า ส่วน quest นี้นะคะ วิธีการได้มาคุณใช้ยาโฮด้าหรือใช้คุณเนเฟอร์ก็ได้กด skill ธาตุใส่เขานะคะครั้งก่อนตอนที่เจ้าหมอนี่มาที่เคหาสน์แห่งความลับมาขอร้องปกปลกให้พวกเราช่วยหาทางลับที่เชื่อมต่อระหว่าง
こいつ、この前ナドクライとスネージナヤを結ぶ秘密の近道を探してほしいとか頼んでたな。
Nod-Krai กับสเนสนายาให้ ฮิ
そんな情報があったとして
ถ้ามีข่าวกรองแบบนั้นฉันจะบอกแกเพื่ออะไรกันละเล่าเพื่ออะไรกันละเล่าด้วยนะ
教えると思うか？
<laughs> ส่วนถ้าเป็นคุณเนเฟอร์ก็จะมี
真実はまるで影。
มี มีแบบอ่าบางทีถ้าเป็นบางคนก็จะมีความคิดเห็นแตกต่างกันไปเนาะซึ่งก็ต้องหาข่าวกรองอันนี้แล้วไปแลกกับคุณแคทเธอรีนให้ครบนะคะสำหรับอันนี้เนาะซึ่งเรามีคลิปอยู่ในช่องไงล่ะคุณสามารถไปหาได้นะคะ เอ็น พี ซี แต่ละคนไม่ได้หาได้ยากเนาะแต่ประเด็นคือคุณต้องมีตัวละครอย่างยาโฮด้าหรือว่าคุณเนเฟอร์อยู่ในตี้นะคะไม่อย่างนั้นแล้วอ่าคือมันอ่าจีเนเต้โอเคเธออยู่นี่ไม่อย่างนั้นแล้วคือมันไม่ขึ้นว่าเป็นสัญลักษณ์ว่าว่าสามารถคุยกันได้โดยใช้ข่าวกรองเนาะอย่างหมอนี่ก็เช่นกันนะคะ ไหนนี่แน่ ได้เช่นกันเนาะเพราะมาซื้อเสบียงมั้งอ่ะฉันไม่ถนัดรับมือคนที่จริงจังแบบนี้ซะด้วยสิรีบไปดีกว่าใช่ยาโฮด้ารีบไปกันเถอะไปดูจากรางวัล
物資を仕入れに来たのか？こういう真面目そうなやつは苦手
quest แล้วมันไม่น่าเป็น quest ที่ยาวนานมากนะคะรางวัลหุ้ยแอดรูสวัสดีจ้า แอดรูยังคงน่ารักเหมือนเดิมโธ่
おや、ヤフォダはまだ戻ってないみたいだね。
ดูเหมือนว่ายาโฮด้าจะยังไม่กลับมาเลยนะ
ここでちょっと待っててくれ。
พวกเธอรออยู่ที่นี่ก่อนนะเดี๋ยวจะไปชงชามาให้นะวิขอบคุณฮะชาฝีมือคุณเหรอเนี่ย
お茶を入れてくるよ。
เมียวจ้า <laughs> แอดรูเหมียวเหมียวเมียว โอ้โหเสียงสองจะใส่ฉันอีกแล้ว <laughs> เมียวจะคุยอะไรกันนะ ฮิฮ
アシュルはいい
ิเด็กดีแอดรูมานี่ดิ
あて。
เอาละจับมือ เงามือคืออะไรไม่รู้จัก <laughs> ไปมอน
お待たせ。
มาสิชาชงเสร็จแล้ว
お茶の用意ができたよ。
นมกับน้ำตาลอยู่ทางนั้นนะถ้าต้องการก็ไปเติมเองได้เลยล่ะเอาแอดรูนั่งข้างเราเลยล่ะดูท่าทางแอดรูจะสนิทกับพวกเธอมากเลยนะ
ミルクと砂糖はそこにあるから、必要ならどうぞ。アシュルはあんたたちによく懐いてるみたいだね。
ตอนที่ฉันเพิ่งพามันกลับมาใหม่ๆอ่ะมันดุร้ายเหมือนสิงโตเลยล่ะ
あたしがこの子を拾った時は、まるでライオンのように暴れてたのに。
อืม
あたし以外、
นอกจากฉันแล้วก็แทบจะไม่มีใครแตะตัวมันได้เลยคนที่เข้าใกล้มันโดยพลการส่วนใหญ่ก็จะถูกมันไล่ตะเพิดไปด้วยกรงเล็บ
ほとんど誰も触れなかったんだよ。迂闊に近づくと、大抵はこいつの爪と牙で追い払われたものさ。
กรงกรงเล็บและเขี้ยวนั่นแหละ
アッシュルってそんなに
โอ้ที่แท้แอดรูดุขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยดูไม่ออกเลยนะ
暴れん坊だったのか？
เงา เงา ไม่เข้าใจ วิมีเสียงเพอด้วยอ่ะคุณ
もう随分と昔のことさ。
แบบเสียงหายใจ อืม มันก็เป็นเรื่องไม่นานมาแล้วอะนะ
当時、
ตอนนั้นฉันกับมันเพิ่งจะมาถึงนอตกายใหม่ๆนี่แหละนะ
あたしとこいつはナドクライにあたしたちには頼れるものが何もなくってね。
พวกเราไม่มีที่พึ่งพิงอะไรเลยการจะต่อสู้ดิ้นรนเพื่อหาที่ยืนใน Nod-Krai ในตอนนั้นน่ะก็จำเป็นต้องเผยเขี้ยวเล็บออกมากันบ้างแหละนะ
あの時のナドクライで生き延びるためには牙を剥くしかなかったんだ。もうそんな必要はないけどね。
แต่ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นแล้วล่ะ
さて、
เอาล่ะ
今はあんたたちの好奇心を満たしてあげる時間だよ。
ถึงเวลาสนองความอยากรู้อยากเห็นของพวกเธอแล้ว ฉันเดาว่าพวกเธอน่าจะสนใจความร่วมมือระยะยาวระหว่างฉัน
あたしと冒険者協会の長期協力に興味があるんだったね。
กับกิลด์นักผจญภัยอยู่ใช่ไหมล่ะ คุณส่งใบคำขอ ไปที่กิลด์คงเป็นการตามหาสิ่งของที่สำคัญมากใช่ไหมหรือว่าจะเป็นสมบัติที่ขนาดคุณเองก็ยังหาไม่เจอแล้วก็เอาไปคนเดียวอ่า
ネフェルが他の人を頼らないといけないなんて、よっぽどすごい宝物なんじゃないか？
เอาไปคนเดียวไม่ได้หรือเปล่า
大事なものではあるけど、
จะว่ามันสำคัญก็สำคัญมากจริงนั่นแหละ
宝物かどうかは人によるね。
แต่จะใช่สมบัติหรือเปล่า อันนั้นก็แล้วแต่คนจะมองนะไปมัน
あら、
อ่ะ
冒険者協会に探してもらったのは
สิ่งที่ฉันให้กิลด์นักผจญภัยช่วยหาก็คือหนังสือเล่มนี้น่ะ
この本だよ。
ลองดูสิ อ่า ชายผู้กลายเป็นล่อ ขออนุญาตอ่าน อันนี้ระยะยาวนะคุณ แบบไม่ใช่ระยะยาว มันยาวมาก โอเค เมื่อก่อนในเมืองซูเมรุมีคนโง่ที่ทุกคนรู้จักดีอยู่คนนึง เขาชื่อว่า ออตบา ออตบา หรือเปล่า ออตบาเป็นลูกของพ่อค้าและนักเต้น นับเลขไม่เป็น หลักสูตรของสถาบันก็เรียนไม่เข้าใจ นอกจากหลักสูตรพวกนั้นเขายังไม่เข้าใจวิธีการที่พ่อค้าใช้โกงน้ำหนักเวลาซื้อขาย มักจะถูกหลอกจนหัวหมุนด้วยเรื่องไร้สาระ แม้แต่นักต้มตุ๋นกะโหลกกะลาที่แกล้งทำเป็นคนพิการขอทานอยู่ข้างถนน ยังใช้เรื่องไร้สาระที่พูดซ้ำมา อ่า นับไม่ถ้วนหลอกเอาโมราจากออส ออสบาไปได้ <laughs> โห รวมถึงน้ำตาความเห็นใจของคนโง่แม้แต่ชาวทะเลทรายผู้ป่าเถื่อนบางคนยังฉลาดกว่าเขาซะอีก ไม่มีใครรู้ว่าทำไมหมอนี่ถึงโง่เขลาขนาดนี้ ผู้คนหัวเราะเยาะเขาว่า โอ้ยเจ้านี่มันโง่ ก็จบเพแล้วล่ะ หาเงินไม่ได้ สร้างชื่อเสียงก็ไม่ได้ แต่พ่อแม่ของเขากับเพื่อนที่เข้าใจจิตใจของเขากลับไม่สนใจคำพูดคนอื่น พวกเขามักจะพูดว่าลึกๆแล้วเขาเป็นคนจิตใจดี นี่แหละคือปัญญาสูงสุด เวลาผ่านไปรวดเร็วดุจดังเม็ดทรายที่ถูกพัดปลิว โดยความช่วยเหลือจากเพื่อน ออสบาถึงได้ อ่า ได้งานลากล่อ โห งานลากล่อค่าแรงไม่มากลำบากด้วย คนอื่นทำได้ไม่กี่วันก็รีบร้อนไป แต่หมอนี่ทำได้อย่างมีความสุข เพราะว่าล่อที่มีรอยแผลอยู่ที่หูตัวเนี้ย ซื่อสัตย์และจริงใจกว่าผู้คนในบาซ่าซะอีก แต่บาซ่าน่าจะกระดาษกระดาษเลยล่ะ ตลาด <laughs> กระดาษเฉย พอหิวก็จะส่งเสียงดังพลางใช้หัวชนเขาเบาๆ พออิ่มก็จะหลับตาเอาหัวมาซบอยู่ในอ้อมแขน และส่งเสียงครางเบาๆ ไม่เคยโกหกหรือบ่น แต่อยู่มาวันหนึ่งได้มีนักต้มตุ๋นมาจ้องเล่นงานเพื่อนสนิทเพื่อนสองคนนี้ เขาเป็นคนไร้ยางอายชั่วช้าที่ละทิ้งชื่อของตัวเอง หาเงินด้วยการโกหกหลอกลวงและใช้เงินพวกนี้มาสร้างความเดือดร้อนโกรธแค้นให้คนอื่น แม้แต่แมงป่องยังไม่เข้าใกล้หมอนี่เลย ส่วนออสบาน่ะวันหนึ่งได้พาล่อไปช่วยขนสินค้าจากทะเลทรายนักต้มตุ๋นหมอเนี่ยนะ เห็นโอกาสก็เลยสะกดรอยตามเขาไปไกลมากจนกระทั่งออสบาส่งสินค้าเสร็จ แต่ก่อนที่ออสบาจะกลับเมืองเขาก็ตัดสินใจพักที่โอเอซิสแห่งหนึ่ง เจ้านักต้มตุ๋นฉวยโอกาสในจังหวะที่ออสบาออกไปเก็บผลไม้ไปปลดเชือกจูงล่อและให้พรรคพวกเอามันไปขายจากนั้นก็เอาบ่วงเชือกมาสวมไว้ที่หัวตัวเองนั่งอยู่ที่เดิมแบบนั้นรอออสบากลับมาออสบาก็แบบว่าเออคุณเป็นใครเนี่ยออสบาเนี่ยถือถุงเต็มไปด้วยผลไม้มองนักต้มตุ๋นและอุทานด้วยความตกใจเขารู้ว่าชายที่นอนอยู่ตรงหน้าไม่ใช่เพื่อนล่อของเขา ฉันเป็นนักต้มตุ๋นนักต้มตุ๋นแกล้งร้องไห้และพูดสะอื้นว่าเดิมทีฉันเป็นนักต้มตุ๋นชั่วช้าไร้คุณธรรมเพื่อเงินแล้วฉันโกหกมานับครั้งไม่ถ้วนทำร้ายผู้คนมานับไม่ถ้วนหลอกแม้กระทั่งแม่ตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ใช่สิด้วยซ้ำโถเอ้ยซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยอะไรเนี่ยเพ้อเจ้อเลยเราเพื่อลงโทษฉันแม่ของฉันไปที่ทะเลทรายใช้น้ำตาของตัวเองขอพรจากอัลอามาให้เขาสอนวิธีความเป็นคนให้ฉันจากนั้นอัลอามาก็เลยเปลี่ยนฉันเป็นล่อให้ฉันเงียบปากและให้ฉันชดใช้บาปด้วยการกระทำเมื่อไรที่ฉันรู้ว่าการเป็นมนุษย์ที่ดีต้องทำไงฉันถึงจะกลับมาเป็นคนได้ ออสบานั่งฟังคำโกหกของหมอนี่จนจบ เมื่อนักต้มตุ๋นฝืนบีบน้ำตาอันจอมปลอมออกมาออสบาก็ร้องไห้ด้วยความซาบซึ้งใจโอ้งั้นตอนนี้คุณกลับมาเป็นคนที่จิตใจดีแล้วสินะออสบาก็เลยกระโดดขึ้นมาด้วยความดีใจจับมือนักต้มตุ๋นไว้แน่นและยัดผลไม้ทั้งหมดใส่อ้อมแขนของหมอนั่นไปคุณเป็นเพื่อนฉันคุณเคยดื่มน้ำในอ้อมแขนของฉันเคยนอนหลับหลับนอนหลับพร้อมฉันฉันรักคุณและดีใจที่คุณกลับมาเป็นคนดีกลับไปหาแม่เธอเถอะ <laughs> เหมือนเหมือนด่ายังไงไม่รู้เธอต้องรักคุณและร้องไห้ให้คุณเหมือนกันแน่ๆคุณรีบกลับไปนะเอาผลไม้ไปด้วยเธอต้องดีใจ นักต้มตุ๋นกอดผลไม้ไว้ แล้วก็แบบที่เคยพ่นคำโกหกมากมายและเคยด่าทอด้วยคำพูดร้ายกาจนับไม่ถ้วนราวกับถูกอุดด้วยเม็ดทรายเขาพยักหน้าและปลอบใจตัวเองว่าเจ้าโง่เอ้ยโดนฉันหลอกจนหัวหมุนแล้ว นักต้มตุ๋นจากไปส่วนออสบาก็เก็บเชือกขึ้นมาและวิ่งกลับไปที่เมืองอย่างดีใจเล่าเรื่องราวของล่อให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนทหารรับจ้างคนหนึ่งได้ฟังคำพูดของเขาก็หน้าแดงก่ำขึ้นมาไฟโทสะแห่งความยุติธรรมพุ่งพล่านในอก หมอนี่จับดาบขึ้นมาแล้วลุกขึ้นพรวดจากเก้าอี้ตะโกนเสียงดังว่าไอ้เจ้าคนสกปรกนั่นเขาหลอกนายเพื่อเงินและยังเหยียบย่ำความหวังดีของนายจนจมดินบอกฉันมาเขาชื่ออะไรฉันจะดึงลิ้นดึงลิ้นมันออกมาทำให้เขาดูที่ที่แล้วทำให้เขาดูถูกความใจดีไม่ได้ไปอีกตลอดชีวิต แต่ออสบายังหัวเราะดึงมือเพื่อนที่จับดาบมาไว้ที่แก้วเหล้าและรินเหล้าน้ำผึ้งให้เขาจนเต็มขอบคุณที่โมโหแทนฉันนะแต่สำหรับฉันแล้วนี่อ่ะเป็นเรื่องดีถ้าสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริงงั้นโลกนี้ก็มีคนชั่วที่ชดใช้บาปด้วยความเจ็บปวดลดลงไปหนึ่งคนแต่ได้คนดีที่รู้จักสำนึกผิดและได้คุณธรรมกลับคืนมาเพิ่มอีกหนึ่งคนส่วนถ้าสิ่งที่เขาพูดเป็นเรื่องโกหกงั้นโลกนี้ก็คงจะขาดงูพิษที่กล้าหลอกแม้กระทั่ง แม่ของตัวเองไปหนึ่งคนแล้วก็ขาดแม่ผู้ร่ำไห้แทบถัดขาดใจที่ต้องสาปแช่ง อ๋อที่ต้องสาปแช่งลูกของตัวเองด้วย ตัวเองไปอีกหนึ่งคน โอ้โห โห โห ออสบา <laughs> นายดีมาดีมาก ส่วนเพื่อนที่อ่านหนังสือมามากมายอีกคนนะนะ และค่อนข้างมีชื่อเสียงในสถาบันส่ายหัวอย่างจนปัญญาและพูดว่า ออสบา ฉันน่ะชื่นชมในความใจดีของนายนะ และนี่คือปัญญาที่ผู้คนขาดแคลนมากที่สุด แต่ก็ดูแคลนมากที่สุดเช่นกัน แต่คนชั่วมันสมควรถูกลงโทษ ไม่งั้นความดีงามน่ะจะรังแต่จะถูกเหยียบย่ำ เออ ถึงฉันอยากจะให้นักต้มตุ๋นคนนี้ถูกพิพากษาก่อนก็เถอะ แต่ก็นะ เออไปลงนรกเหอะ เขาดูถูกเพื่อนของฉันสมควรโดนเฆี่ยนน่ะ <laughs> ออสบาสัมผัสได้ถึงความจนปัญญาของเพื่อนๆ เขาจึงหยุดคำพูดไว้และหยิบเหล้าขึ้นมารินใส่แก้วเหล้าของเพื่อนๆตรงหน้าให้เต็ม แต่เพื่อนๆที่รักเขายังคงเงียบ คิ้วของพวกเขาขมวดมุ่นราวกับพายุที่ม้วนหอบเอาฝุ่นทรายมา แบบว่า โอเค ทันใดนั้นประตูร้านเหล้าก็เปิด ถูกเพื่อนอีกคนนึงเปิดออกแล้วตะโกน เสียงดังว่า ฉันเจอล่อที่มีแผลเป็นอยู่ที่หูตัวนั้นแล้ว มันอยู่ในบาซ่านะ แล้วก็แบบ เออดีเลย นี่รอยเท้าของเจ้าหมาในนั่นน่ะ ถ้าตามรอยเท้าไปพวกพวกเราต้องจับมันได้ได้หมาในไม่ได้ไม่ได้ไม้นี้หรือเปล่าฟะ ไม้นี้เหรอ <laughs> ไม้ม้วนเหรอ เพื่อนๆพาออสบาวิ่งไปที่บาซ่า ล่อตัวนั้นยืนอยู่กลางบาซ่า และตามคาดออสบาวิ่งเข้าไปด้วยความประหลาดใจ ท่าทางเหมือนอยากคุยกับมัน เพื่อนทหารรับจ้างเลยก้าวไปข้างหน้าและเริ่มสอบถามผู้คนโดยรอบ ว่าใครกันแน่ที่ขายล่อตัวนี้ แล้วคนขายไปอยู่ที่ไหนแล้ว ส่วนเพื่อนนักวิชาการที่รู้นิสัยของออสบาก็ขยับแว่นกระตุกแขนเสื้อออสบาเบาๆ ห้ามไม่ให้เขาทำอะไรแปลกๆ อย่างเช่นการพูดกับล่อตัวนี้ในบาซ่า แต่ว่าออสบาตบมือเพื่อนอย่างอ่อนโยน จากนั้นก็โน้มตัวไปกระซิบข้างหูล่อเบาๆว่า ทำไมคุณถึงกลับไปเป็นเหมือนเดิมอ่ะ คุณโกหกแม่ตัวเองทำให้คนที่รักคุณต้องเสียใจอีกแล้วใช่ไหม เฮ้อ ฉันจะกลับ ฉันจะซื้อคุณกลับไปเอง ถ้าตกไปอยู่ในมือคนอื่นคุณก็ลำบากแล้วล่ะ ห้ามพูดอะไรอีกเด็ดขาดเลยนะ ไม่งั้นฉันคงซื้อคุณไม่ไหวแน่ ระหว่างที่ออสบานับเงินในกระเป๋าโมล่า ชายคนหนึ่งที่มีผิวสีแทนและดวงตาสีทองมาจับไหล่ของเขา ชายคนนั้นหลีตาแล้วพูดว่า ฉันเป็นเจ้าของล่อตัวเนี่ย แกอยากจะซื้อมันนั่นเหรอ ใช่ ฉันน่ะอยากซื้อเขา ออสบาบอก เขาเป็นเพื่อนของฉัน และเขา ออสบาหลับตาลง คือไม่ยอมพูดถึงสิ่งที่คนคนนั้นเจอมา คือเขาคิดว่าลาน่ะ คงไม่อยากให้ให้ใครมันรู้ความผิดของตัวเอง คือว่าไอ้หนุ่ม ตอนนี้ฉันยังขายให้มันขายมันให้คุณไม่ได้นะ ชายเจอหมอนั่นก็เลยดึงเชือกจูงอีกเส้นมาจากด้านหลังแล้วยื่นมันให้ออสบา นี่ต่างหากละเพื่อนที่ซื่อสัตย์ของคุณออสบาที่รัก คุณพากันกลับไปเถอะ พามันกลับไปบ้าน ส่วนออสบาก็มองล่อที่มีแผลไปที่หูอย่างงุนงง ล่อเองก็จำเพื่อนมันได้เลยใช้หัวมาชนเอวเขาเบาๆ ออสบาเลยลูบ ลูบแผงคอของมันแต่ว่า เออล่อตัวนี้เหมือนเหมือนผมเหมือนเพื่อนของผมเปียบเลยนะ คือแบบแล้วคนเดียวทำไมกลายเป็นล่อสองตัวฟะ มันต้องทำบาปมาขนาดไหนโอ้ออสบา ตกลงนี่เป็นเรื่องของชายเป็นล่อคือคือไอหมอนั่นที่มาหลอกออสบาใช่แล้วเขาก็เป็นเพื่อนของคุณเหมือนกัน ชายหนุ่มผิวแทนน่ะพูดด้วยรอยยิ้มพ่อค้าพ่อค้าอ่าล่อเนาะแต่เขาทำความผิดฉันเลยลงโทษเขาทำให้เขากลายเป็นล่อที่โง่เขลาและพูดอะไรไม่ได้อีกออสบาเลยกระพริบตาปิบๆแล้วทันใดนั้นเขาก็รู้แล้วว่าคนที่ถือเชือกน่ะนี่หมอนี่เป็นใครแต่ในใจเขามีเพียงเพื่อนที่เคยช่วยชีวิตช่วยไว้ ก็เลยแต่ว่าตอนนี้กลับหลงทางอีกครั้ง ออสบาก็เลยถามไปว่าเอ้าเขาทำอะไรผิดอ่ะเขาโกหกแม่เขาอีกแล้วเหรอ ไม่ความผิดของเขาหนักกว่านั้นเป็นร้อยเท่าพันเท่าเขาได้ทำลายความปรารถนาดีที่ได้มาอย่างยากลำบากและมีเพียงหนึ่งในหมื่นดังนั้นชีวิตนี้เขาจะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากความปรารถนาดีอีกต่อไปโห ออสบาอยากจะถามต่อแต่ก็ถูกพายุทรายที่จู่ๆพัดเข้ามาบดบังสายตา ชายขายล่อคนนั้นหายไปต่อหน้าต่อตา ส่วนเพื่อนๆที่หลงทางไปอย่างไร้สาเหตุก็รีบมาอยู่ข้างเขาก่อนจะถามด้วยความร้อนใจว่าไอ้นักต้มตุ๋นนั่นไปไหนอ่ะ <laughs> ก็ออสบาก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาทำผิดอีกแล้วเลยกลายเป็นล่ออีกครั้งออสบาพูดอย่างเศร้าใจด้วยนะหวังว่าครั้งนี้เขาจะยังมีโอกาสกลับตัวกลับใจนะ แล้วก็เดินจูงล่อกลับบ้านไปพร้อมเพื่อนระหว่างทางกลับบ้านก็ยังคิดอยู่ในใจว่า เออ ต้องเก็บเงินเพิ่มอีกหน่อยแล้วครั้งหน้าถ้าเจอหมอนั่นนะไม่รู้ว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ถึงจะซื้อตัวเขามาได้โอ้โห <laughs> ออสบาออสบายังจะซื้อคนนั้นมาอีกด้วยเหรอ โห
読んだ感じ、
นี่เราอ่านไปนานเท่าไหร่ฟะเนี่ย
スメールの童話っぽいな。
พออ่านดูแล้วเหมือนจะเป็นนิทานเด็กสไตล์ซูเมรุนะ หรือว่าข้างในมีปริศนาอะไรไหมเอ๊ะต้องไขปริศนาเหรอ
え、また謎解きと宝探しか？
งั้น งั้นนักเดินทางพยายามเข้านะ
じゃあ応援してるぞ。
คือไปมอนไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่หรอกโอ้โหไปมอนอย่าโยนดิ
多分、オイラにはど
そういうんじゃないよ。
คือเสมียนเขาสอนเธอมาเยอะนะ
これはスメールの砂漠に伝わる
วางใจเถอะนี้เป็นแค่เรื่องราวพื้นบ้านธรรมดาน่ะ
ごく普通の物語さ。
ที่เราต่อกันมาในหมู่ชาวทะเลทราย ไม่มีทั้งคำใบ้ที่ช่อน
宝のありかが記されてるわけでもなければ、
ชี้ที่ซ่อนสมบัติหรือรหัสลับ
私がわざわざ探してたのはね、
แต่ที่ฉันต้องพยายามตามหาหนังสือเล่มนี้ก็เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับพ่อฉันน่ะเอาพ่อคุณเหรอ
父と関係してるからだよ。そう。
ใช่ก่อนหน้านี้ฉันน่าจะเคยแนะนำเขาให้เธอรู้จักแล้วนะ
以前父のことを紹介しただろ。
พวกเธอน่าจะยำจำจำโค
私たちがどんな運命をたどったかも覚えてるはずだ。
โชคชะตาจะโฆษณาแล้วโชคชะตาของเขากับฉันได้
災厄を呼ぶ戦利品を持ち帰り、
ก่อนที่จะนำถ้วยรางวัลที่ห่อหุ้มหายนะไว้ในถัง
村が黄砂に飲み込まれる前、
นั่นนะกลับมาและทำให้หมู่บ้านถูกทรายสีเหลืองกลืนกินเขามักจะเล่าเรื่องราวให้ฉันฟังบ่อยๆ
父はよく私に物語を聞か、もちろん
แน่นอนว่าพวกเธอก็รู้สถานการณ์ของซูเมรุในตอนนั้นน่ะ
当時のスメールの状況はあんたたちも知ってるだろう。
มีเรื่องราวที่อบอุ่นและเต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญาเหล่านั้น
温かくて知恵にあふれた物語は、
คือแบบมีเพียงผู้โชคดีในป่าฝนเท่านั้นที่มีสิทธิ์ได้รับฟัง
ウリンの幸運な子たちだけが聞ける特権だった。
ใช่ใช่
防砂壁で隔てられた砂漠の民にとって、
คือหมายถึง เรื่องแบบว่าอ่าที่สิ่งที่ดีส่วนใหญ่ตอนนั้นน่ะอยู่แค่คนที่เกิดในสถาบันหรือเกิดในโซนป่าฝนเท่านั้นแหละคุณคนที่อยู่ในทะเลทรายช่วงที่คุณเนเฟอร์เขามีเอ่อที่ยังเป็นเด็กอะเนาะก็จะไม่ได้รับการ
知恵と温情は贅沢品だ。
ไม่ได้คือเป็นพลเมืองอีกชั้นหนึ่งอะส่วนชาวทะเลทรายที่ถูกกำแพงป้องกันทรายกั้นไว้ข้างนอกอะสติปัญญาและความอบอุ่นถือเป็นของฟุ่มเฟือย
彼らが語り継いできた物
เรื่องราวที่พวกเขาเล่าสืบต่อกันมาปากต่อปากนั้นมีประโยชน์หนึ่งเดียวที่สำคัญที่สุดก็คือ
唯一にして最も重要な役割。
การสอนให้เด็กๆรู้วิธีมีชีวิตรอด
例えば、食べ物を粗末にすればサソリになり、
อย่างเช่นคนที่สิ้นเปลืองอาหารจะกลายเป็นแมงป่อง คนที่ไม่หวงแหนน้ำจะสูญเสียลิ้น
水を大切にしない人は、それから
หรืออย่างเช่นความเมตตาคือคุณธรรม
善良は美徳だが、
แต่การเชื่อคนง่ายจะนำมาซึ่งหายนะ
他人を簡単に信じてしまえ
การหลอกลวงเป็นสิ่งที่ทำได้แต่เงื่อนไขคือต้องไม่ถูกจับได้
ば災いを招く。騙し、でも父は、
อ่าที่ทะเลทรายเขาสอนกันแบบนั้นแหละแต่ดูเหมือนว่าพ่อของฉันจะไม่อยากให้ฉันถูกเรื่องราวพวกนี้ขัดเกลาจนกลายเป็นชาวทะเลทรายทั่วไป
こういう物語に感化された典型的な砂漠の人間になってほしくなかった。集めた物語を脚色して、
หลังจากที่รวบรวมเรื่องราวมาได้เขาก็จะนำมาดัดแปลงด้วยตัวเอง
もっとこう、温かい物語に変えていた。
และทำให้เรื่องราวมันอบอุ่นขึ้นกว่าเดิม
父の物語では、
ในเรื่องราวพวกนั้นที่เขาเล่าคนโกหกกลายเป็นล่อ
嘘つきはロバになり、
ฆาตกรตกจากหน้าผา
好き嫌いをする子供は歯が痛くなり、
ส่วนเด็กที่เลือกกินอย่างมากก็ บวชฟันเฉยๆอะไม่ได้โดนลงโทษอะไร
人殺しは崖から落ちる。
その気持ち、
อ๋อพอเขาจะเข้าใจความคิดของคุณพ่อคุณอยู่นะ
ちょっとわかるぞ。誰だって自分の子供には立派に育ってほしいって思うはずだもんな。
ใครๆก็อยากให้ลูกตัวเองเติบโตมาอย่างดีอะ แล้วเนเฟอร์คุณชอบเรื่องราวพวกนั้นไหม
私？
ฉันน่ะเหรอ
ああ、
อืม ตอนนั้นฉันชอบมากเลยล่ะ
当時の私は好きだったよ。
ทุกวันฉันจะเฝ้ารอให้ถึงเวลาตอนกลางคืนเพื่อให้พ่อฉันน่ะ
毎晩父が寝かしつけのために聞かせてくれる物語を心、昼になると、
เล่าเรื่องราวกล่อมฉันจนหลับ พอถึงตอนกลางวันฉันจะถือสมุดเรื่องราวของพ่อออกไปและเล่าเรื่องราวนี้ให้เด็กคนอื่นฟังต่อ
私はその本を持って外に出て、他の子みんな私を羨ましがってた。
พวกเขาน่ะอิจฉาฉันจะตาย ไม่ว่าฉันจะไปที่ไหนข้างหลังก็จะมีเด็กๆตามเป็นพรวนเลยล่ะ
どこへ行っても子供たちがついてきて、
ขอแค่ได้ฟังเรื่องราวไม่ว่าฉันจะให้พวกเขาทำอะไรก็ยอมทำ
物語を聞くために何でも全ては終わりを迎える。
จนกระทั่งทุกสิ่งอย่างมาถึงจุดจบ
その時までね。
พ่อของฉันเพื่อนและเผ่าพันธุ์รวมไปถึงเรื่องราวเหล่านั้น
父も友人も
ล้วนถูกฝังกลบอยู่ใต้ผืนทรายสีเหลือง
部族の人も、そして物語も。
อ่า
その後、
หลังจากนั้นฉันก็ไปที่สถาบัน
私は教令院に行った。
ที่นั่นน่ะ
そこで
ฉันได้ค้นพบเรื่องราวฉบับดั้งเดิมบางส่วน
物語の原作をいくつか読ん、詐欺師は一度も罰せられない。
เหล่าคนโกหกไม่เคยถูกลงโทษ
なぜなら、
เพราะคนโง่ก็สมควรถูกหลอกอยู่แล้ว
騙される愚か者が悪いから。
ส่วนฆาตกรมักจะได้รับชัยชนะและเดินจากไปอย่างสง่า
殺人犯はいつも逃げ延びる。
เพราะมีเพียงเขาเท่านั้นที่มีดาบอยู่ในมือ
なぜなら、そいつの手にしか剣がないか。好き嫌いする子供は、
สำหรับเด็กที่เลือกกินก็เหมือนเด็กที่ใช้น้ำสิ้นเปลือง
水を無駄にした子供と同じように
พวกเขาจะถูกสาปให้กลายเป็นกิ้งก่าแล้วขดตัวอยู่ใต้ก้อนหินไปชั่วนิรันดร์
トカゲに変えられ、永遠に岩の下で縮こまっていた。
อืม
その時ようやく気づいたのさ。
จนถึงตอนนั้นน่ะ ฉันถึงได้รู้ว่าพ่อฉันน่ะหลอกลวงฉันมาตลอด
父は私を
เขาใช้ปลายปากกาของตัวเองถักทอโลกอันอบอุ่นจอมปลอมขึ้นมาให้ฉัน
ずっと騙していたことに。けれど父はもういない。
แต่ตอนนี้เขาจากไปแล้ว
その偽りの世界は滅んだ。
โลกจอมปลอมนั้นถูกประกาศว่าถึงคราวล่ม
私は
รับล่มสลาย
真相と向き合うべきだと思ったよ。
ฉันเลยไม่มีทางเลือกนอกจากเผชิญหน้ากับความจริงเหล่านั้น
幸い、私は要領が良くてね。
ที่โชคดีคือฉันน่ะเรียนรู้ได้เร็วและดี
すぐ砂漠の人間になれたよ。
ในไม่ช้าฉันก็กลายเป็นชาวทะเลทรายแบบที่เขาพยายามยับยั้งไม่ให้ฉันเป็น
その後は嘘、
หลังจากนั้นก็มีแต่คำโกหกการหลอกลวงโหแอดรู
欺瞞、復讐、破滅。
แอดรูแบบ
砂漠で何万回も繰り返されてきた展開が続く。
<laughs> แย่งจุดความสนใจมากนะ การแก้แค้นการทำลายล้างทั้งหมดนี่ล้วนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในทะเลทรายนับหมื่นครั้ง
あんたたちもよく知ってるものだよ。
พวกเธอน่าจะคุ้นกับมันดี แล้วเหตุผลที่รวบรวมเรื่องราวคืออยากดูว่าต้นฉบับเป็นไงนั่นเหรอ
そうなるね。
อืมก็ประมาณนั้นแหละ
あの人が自分の娘に
ฉันแค่อยากจะดูว่าเขาโกหกลูกของตัวเองไปมากแค่ไหน
どれだけの嘘をついていたのか、あこの世界でたった一人、
ในฐานะคนเดียวในโลกที่ถูกเขาหลอกลวงถึงขนาดนี้
父に騙された人間として、
ฉันคิดว่าฉันก็มีหน้าที่ต้องบันทึกศิลปะการโกหกของเขาเอาไว้นะ
その詐欺を書き留める義務があると思って
ไม่อย่างนั้นในฐานะคนหลอกลวงเขาก็คงจะไร้ชื่อเสียงเกินไปหน่อยจริงปะล่ะ
る。だってあの人は詐欺師として無名すぎるからね。それに、
อีกอย่างนะ
時の王ートも、
อืม
私のこの行動を歓迎してくれてるはずだよ。
ราชาแห่งนกกุลาตอสเองก็คงจะพอใจกับการกระทำของฉันน่ะ
真偽を見定める道具を探せって言ったのは、
เพราะไม่ว่ายังไงเขาก็เป็นคนบอกให้ฉันไปตามหาสิ่งที่ประทิ้งที่สิ่งที่สามารถ
他でもないトートなんだから。
กำหนดความจริงและความเท็จได้
父が脚色した物語は、
ตอนที่ฉันยังเด็ก
幼い私が世界をどう見るか、
เรื่องราวเหล่านั้นที่พ่อฉันแต่งขึ้นมาได้สร้างการรับรู้ที่ฉันมีต่อโลกใบนี้
その基盤を作った。そして、
และบทสรุปที่แท้จริงของเรื่องราวเหล่านั้น
物語の本当の結末を知って、この世界の真の姿を
ก็ทำให้ฉันได้รู้จักโลกแห่งความเป็นจริงแห่งนี้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นไง
より深く理解できるようになった。私にとって
สำหรับฉันแล้วเรื่องราวพวกนี้น่ะช่วยให้ฉันกำหนดความจริงและความเท็จได้อย่างแท้จริง
これらの物語は確かに真偽を見定める、こうして集めていくことで、
การรวบรวมพวกมันเอาไว้
時の王が求めてる答えにつながるかもしれない。
บางทีอาจจะช่วยให้ฉันตามหาคำตอบที่ราชานกกุลาต้องการได้
だから、ナドクライで落ち着いた後、
เพราะงั้นแล้ว หลังจากที่ฉันมาลงหลักปักฐานที่นอตกาย
私は様々なルートを使って
ฉันก็เริ่มใช้ช่องทางต่างๆเพื่อสืบเสาะเรื่องราวที่พ่อฉันเคยเล่า
父が話してくれた物語。でも、これら物語のほとんどは
แต่เรื่องราวส่วนใหญ่ถูกเล่าสืบต่อกันมาแบบปากต่อปากในหมู่ชาวทะเลทราย
砂漠の民が口で語り継いできたもので、文字として残っていない。
แทบจะไม่มีบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร
それに今はナドクライにいるし、
ตัวฉันอยู่ไกลถึงนอตกายด้วย
この足で砂漠に残る人たちを訪ねることも難しい。
มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะเดินทางไปในทะเลทรายเพื่อตามหาผู้ที่ยังหลงเหลืออยู่ด้วยตัวเอง
ヤフォダに任せようかとも思ったけど、
ส่วนยะโฮด้านะ เดิมทีตรงนี้ฉันก็ขาดกำลังคนอยู่แล้ว
もともとうちは人手不足だからね。
พอคิดๆดูก็
それはやめたよ。
อ่า ช่างเถอะ
だから、
เพราะงั้นฉันก็เลยทำข้อตกลงร่วมมือกันระยะยาวกับกิลด์นักผจญภัยที่มีนักผจญภัยในสังกัดจำนวนนับไม่ถ้วนนะนะ
無数の冒険者を抱える冒険者協会と長期の協力関係を結んだのさ。砂漠の民の物語を届けてくれたら、
ขอแค่เอาเรื่องราวของชาวทะเลทรายมาให้ฉัน
それに見合う報酬を支払う。
ฉันก็จะจ่ายค่าตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อให้
そうだね。
หรือแม้แต่
ちょっとした手助けをすることもある。
การช่วยพวกเขาเล็กๆน้อยๆล่ะนะ
サリーンは
คุณสรินเองก็เต็มใจยอมรับเงื่อนไขของฉัน
私の条件を快く受け入れ、すぐに合意してくれた。
และเรา ก็บรรทุกข้อบรรบรรทุกเลยล่ะบรรลุข้อตกลงอย่างรวดเร็ว
結果として、この協力関係はとても満足のいくものになってる。
<laughs> ผลลัพธ์ก็คือพวกเราร่วมมือกันอย่างมีความสุข แล้วเรื่องราวที่เพิ่งรวบรวมมาได้เนี่ยอ๋อ
ああ、これは
เรื่องนี้น่ะเหรอ
父が私に話してくれた最後の物語で、
นี่ก็เป็นเรื่องราวสุดท้ายที่พ่อฉันเล่าให้ฟัง
唯一
แล้วก็เป็นเรื่องเดียวที่เขาไม่ได้แก้ไขตอนจบด้วยล่ะนะ
どこも脚色がされてなかった物語。ずっと嘘をついてきたその人は、
คนที่โกหกมาทั้งชีวิต
初めて物語を正しく語った後、
พอเล่าเรื่องอย่างซื่อสัตย์แบบสัตย์จริงเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวก็ถูกเม็ดทรายฝังกลบไป
黄砂に埋もれてしまった。この物語の中に
ในเรื่องราวนี้ยังเขียนอีกไว้ว่า
こんな一節がある。
เขาเป็นคนจิตใจดีโดยแท้
彼は
ซึ่งนั่นคือปัญญาอันสูงสุด
心の奥底から善良であり、
ย้อนแย้งอะไรขนาดนี้ล่ะนะ
この物語に興味があるなら
ถ้าพวกเธอสนใจเรื่องราวนี้แล้วก็เดี๋ยวฉันจะคัดลอกให้ชุดหนึ่งนะ
写しをあげよう。ちなみに旅人、
จะว่าไปนักเดินทางก็เป็นนักผจญภัย
あんたも冒険者だったね。
อ่ะเอ๊ะใช่ฮะทำไมพูดเรื่องนี้ล่ะ
あんたはずっと世界を旅していて、
ฉันรู้ว่าเธอเดินทางไปทั่วโลกมาตลอดหลายปีและมีความรู้กว้างขวาง
知識が豊富だってことも知ってる。だからさ、
ถ้าสนใจเรามาลงนามในข้อตกลงกรอบความร่วมมือระยะยาวกันก็ได้นะ
その気があったら長期的な協力関係を結んでみないかと思って、もし旅の途中で
ถ้าระหว่างการเดินทางเธอได้เรื่องราวเกี่ยวกับชาวทะเลทรายของซูเมรุมาแล้วก็
スメールの砂漠の人間にまつわる物語を手に入れたら、
เอามันมาให้ฉันสิ
私に届けてくれないかい？
ฉันจะจ่ายค่าตอบแทนให้เธออย่างงาม
オイラたちをこ
โอ้ที่เราเรียกมาก็เพื่อประโยคสุดท้ายนี่เองสินะ เอาเถอะเราก็เกิดมาเพื่อทำตามคำขอนะ
じゃあ、
อืม เยี่ยมเลย
実り多い協力関係になることを願ってるよ。
งั้นก็ขอให้ความร่วมมือของเราเป็นไปได้ด้วยดีนะ
それにしても、
ว่าแต่ทำไมยะโฮด้ายังไม่กลับมาอีกเนี่ยฮะ
どうしてヤホダはまだ戻らないんだろうね。
คุยตั้งนานแล้วเนี่ย
あの子が受けた依頼、
คำตอบที่เขารับมามันยากขนาดนั้นเลยหรือไงเนี่ยฮะ
そんなに難しいんだろうか。
อยากรู้แล้วฝั่งยะโฮด้าเป็นไงเอา ชายผู้กลายเป็นล่อ เอาสำเร็จแล้ว คุณเนเฟอร์หายไปด้วยคุณ หายไปจริง เฮ้ย มีน้องหุ่นมานั่ง กระดานข้อความ โอ้ อันนี้ อ่า อันนี้เคยอ่านแล้วนะ เรียบร้อยหนหนึ่ง ก็จะมีน้องกลไกมาทำงานแทนเนาะ ส่วนห้องตรงนี้ของคุณเนเฟอร์ ล่าสุดคือเรา เรา เราเอาเงินไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้น่าจะอ่านไปครบเรียบร้อยแล้วด้วยเนาะ ตรงนี้มันนั่ง นั่งได้ใช่ไหม โอเค งั้นคลิปนี้มีเท่านี้ฮะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ <laughs> เดี๋ยวไว้ไปต่อกันกับเรื่องราวของคุณยาโฮดาเนาะ ชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้ฮะ แล้วไว้เจอกันนะ บ๊ายบายบ๊ายบาย